สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อ่าวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบเก้า ยี่สิบแล้วมั้งเนาะ เอาก็ผ่านมาหลายวันแต่ว่าคลิปใหม่ก็ยังยัง อ่ายังไม่ได้ทำใช่ไหม อ่าอันนี้จะเป็นคลิปแรกของวันนี้เนาะ อันนี้รูปก็บอกว่าหนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาติอ่า Labor Day อันนี้รูปก็จะมีคนงานอยู่เนาะ เอาเป็นปกติแหละก็ช่วงนี้ก็จะเป็นวันแรงงานในทุกๆปีเลยเป็นรูป ของวันแรงงานแหละ เนาะ อ่าในรูปน่าจะเป็น อ่ากำลังทำงานอยู่มีมีสี่คนเนาะ เอ่ออันนี้เป็นรูปอ่าเป็นปกติเป็นรูปที่ผมอ่าก๊อปมาจาก เว็บไซต์ของกองสลาก เนาะอ่าแล้วค่อยมาดูกัน อันนี้งวดที่แล้วอ่างวดที่แล้วอันนี้เป็นปักหมุดงวดที่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำปักหมุดให้ ไม่ได้แปลให้เนาะแต่ไปแปลอีกรูปหนึ่ง พวกเราอาจจะสงสัยหลายคนอาจจะสงสัย ก็ไม่ต้องสงสัยหรอก อ่าไม่ไม่ต้องสงสัยว่าทำไม อ่าไม่ได้แปล รูปปกสลากให้พวกเราก็เห็นอยู่ว่ามีอะไร ที่น่าทำน่าดูพวกเราเห็นอยู่รู้อยู่เนาะ อ่าทำไมอ่าทำไมเอารูปนี้มาให้ดูพวกเราเห็นแล้วเนาะเห็นไฮไลท์สีแดงไหมที่ผมทำให้ดู อ่า ถูกกันเยอะเลยได้กันเยอะเลยยกช่องเลย อ่าเอาให้รูปให้ดูซึ่ง เป็นรูปที่ไม่ได้ทำในในคอมพิวเตอร์เหมือนเก่าเพราะว่าผมยัง กลับต่างจังหวัด อ่ายังกลับต่างจังหวัดยังไม่ได้กลับที่ทำงานยังไม่ได้กลับที่ที่อยู่เป็นประจำ อันนี้คลิปนี้ก็น่าจะอีก เอ่อ วันสองวันอ่าวันสองวันเดี๋ยวผมกลับเดี๋ยวผมจะทำในคอมจะซูมให้ดู จะชี้ให้ดูเป็นเป็นเหมือนที่เคยทำแต่รอบนี้ก็ อ่าฟังบรรยายไปก่อนพวกเราเห็นอยู่เนาะ อ่ารูปที่เอามาให้สงกรานต์ อ่าในรูป อ่า ปกสลากงวดเมื่อกี้พูดถึงงวดเมื่อกี้นะพวกเราก็เห็นอยู่เนาะ ชี้ตรงนู้นชี้ตรงนี้เห็นเลขเจ็ดเห็นเลขห้าเลขสามใช่ไหมเห็นไหมสีชมพูเลขห้าซ้ายมือ ขวามือสีส้มเลขสามเลขเจ็ดสีเหลืองอยู่ตรงคอ ใช่ไหม ที่เป็นตัวเลขใหญ่ๆอยู่ตรงเนี้ย อ่าแล้วก็เห็น อ่าเป็นรัศมีรัศมีซึ่งซึ่งยี่สิบสองแท่งก็บอกว่ามียี่สิบสองแท่งก็เลขเจ็ด ก็สองสองเจ็ดแต่ว่าเจ็ด อ่าเราก็เห็น อ่าห้า ห้าสีชมพูซ้ายมือนี่มี อ่าสีส้มสามอ่าสีเหลืองเจ็ดใช่ไหม อ่าที่ลูกบอลว่าจะมีว่าจะมีศูนย์ก็ไม่มีเนาะแต่ว่าที่เป็นตัวเลขชัดๆพวกเราก็ก็น่าจะรู้อยู่เนาะ ก็ห้าสามอ่าห้าสามก็มาออกออมสินก่อนพอออกออมสินก่อนเราเราก็ยกเลิกไปใช่ไหม อ่า เห็นไหมห้าสามอ่ะ เมื่อกี้เนี่ย อ่าสีสีชมพูกับสีส้มอ่าห้าสามห้าสามมาออกบน อ่าออมสินในวันนั้นแหละในวันหวยออกในวันที่สิบหก อ่าแล้วก็มีอะไรมีมีห้าเจ็ด อ่าห้าเจ็ดเจ็ดห้าใช่ไหมไอตัวเมื่อกี้เนี่ยอ่าสีเหลืองกับสีชมพูน่ะ อ่ามาออกของธกส อ่ามาออกบนธกสเหมือนกัน ก็สรุปว่าสามตัวนั้นมันออกไปหมดแล้ว สรุปสามตัวนั้นออกไปหมดแล้วเราก็ อ่ะข้ามไปพอข้ามไปแล้วทีนี้มาดูดูรูปแรกใช่ไหมในคลิปแรกอ่ะ คลิปสองก็บอกอ่ะเพราะว่างวดเมื่อกี้มันมีสามคลิป ที่ชี้ให้ดูเป็นตัวเลขอ่ะเป็นคู่สองคู่อ่ะที่ฝากไว้ในคลิปแรกอ่ะเห็นไหมชัดไหม อ่าสองเจ็ดกับห้าสองเนาะที่ฝากไว้ ในคลิปแรกเลยในคลิปแรกในรูปอันนี้เป็นรูปรูปจริง original จากของกองสลากงวดที่แล้วเนี่ย งวดเมื่อกี้วันที่สิบหกเนี่ย อันนี้ก็มีเพื่อนพวกเรา ได้เยอะอยู่นะอยู่ดูในคอมเมนต์ดิ อ่านะชัดเจนอยู่เนาะ อ่ามางวดนี้อ่ามางวดนี้ก็เป็นรูปเหมือนเดิมอ่าใน เว็บไซต์เขาก็จะมีรูปอ่ารูปใหญ่ๆอยู่สองรูปใช่ไหมที่พอเราจะ อ่าก๊อปปี้มาดูได้ดาวน์โหลดมาดูได้เนาะ อ่า ผมก็ ก็ก็มาทั้งสองรูปมาแหละมาปรับปรุงรูปให้เพื่อให้ดูสบายตาขึ้นนิดนึง จะไม่ได้ขยายจะไม่ได้ชี้นะอันนี้ผมยังทำในในโทรศัพท์อยู่ อ่าไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ทำในคอมเดี๋ยวผมก็จะทำให้น่าจะมีรูปจริงด้วยแหละเร็วๆนี้แหละ วันสองวันนี้แหละเพราะว่ามันก็ผ่านมาหลายวันแล้ว พวกเราก็น่าจะไปดูไปสังเกตอะไรมาเยอะแล้วเนาะ อ่ะดูคนมีสี่คนอ่ะดูดูเครื่องจักร มีอะไรมั่งอ่ะคนแรกซ้ายมือคนคน คนแรกอยู่หน้าสุดเนาะหน้าสุดซ้ายมือ อ่ะกำลังเจาะอยู่ อ่ะกำลังเจาะมีเป็นเป็นงานเหล็กงานเจาะงานโลหะ อ่ะคนขวาหน้าอ่ะคนที่สองก็หันหน้ามาแล้วกำลังเชื่อมอยู่ อันนี้ก็น่าจะเป็นโลหะงานโลหะเหมือนกันงานเชื่อม งานช่าง อ่าส่วนสองคนข้างหลัง สองคนข้างหลังนั่ง นั่งหรือยืนไม่รู้ไม่ไม่ อ่าไม่ค่อยชัดไม่ไม่ชัดเท่าไหร่อ๋อแต่ว่าเห็นกำลังกำลังทำงานอยู่ใน น่าจะเป็นเป็นรายการผลิตเนาะงานอุตสาหกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ไหมอ่าเพราะว่ามันน่าจะมีสายไฟสายอะไรด้วย เนาะอ่าประมาณนี้ อ่าประมาณนี้แรงงานก็ประมาณนี้เนาะเราก็ให้เกียรติคนทำมาหากิน อ่าส่วนอ่าพูดพูดถึงเรื่องตัวเลข อ่าก็ ใหญ่ๆชัดๆใช่ไหมสเต็ปปกติของเราอยู่ด้วยกันออกด้วยกันอยู่ติดกันออกติดกันเราก็ เห็นอะไรที่เห็นเป็นตัวเลขอ่ะเราก็ เราก็คงไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาจับมาดู ว่าจะเป็นเป็นเป็นอยู่ชุดไหนใช่ไหม อันนี้มันเห็นได้หลายตัวเลขแต่อยู่ที่คนนำเสนอเนาะแต่บางทีเอ๊ะทำไมผมนำเสนอแล้วมันมันแล้วมันถูก แล้วมันออก อ่าอันนี้อันนี้ไม่ต้องสงสัยพวกเรา ก็มาด้วยกันเออก็ มันเคยได้มันก็ได้มันเคยเห็นมันก็เห็นนั่นแหละอ่าบางคน รู้มากเนาะบางคน รู้บางคนก็ตามคนรู้มาอ่ามาก็มา เนาะมาดูด้วยกัน เห็นตัวเลขไหมเอาไล่ลองไล่ดูทีละส่วนทีละสัดส่วน เห็นไหม อ่า ก็มีคล้ายมีเหมือนมีคล้ายมีเหมือนมีหลายๆอย่างเนาะ คือผมก็จะฝากไว้เหมือนเดิมคืองวดที่แล้วเนี่ยเจ็ดมันโดดโดดเด่นมา ชัดเจนมาก งวดนี้ก็เห็นเจ็ดอยู่ เห็นเจ็ดอยู่ เอาคู่แรก คู่แรกเห็นเจ็ดเจ็ดแต่ว่า เห็น มองตรงมุม ขวามือ มุมขวามือล่าง ขวามือล่างเห็นไหมเห็นเลขเจ็ดสองเลขไหมอยู่ อยู่ติดกันหันหัวไปคนละข้าง เป็นเจ็ดเจ็ดเห็นไหม อยู่ตรงใต้ตรงเชื่อมอ่ะตรงที่เป็นไฟประกายอ่ะ อ่าไฟประกายเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นเลขเจ็ดนะ อันนี้ผมฝากไว้ก่อนเป็นเลขเจ็ดนะ อ่าผมจะฝากไว้แค่ จุดสองจุดสามจุดเพราะว่า มันมันไม่ได้ชี้ให้รายละเอียดให้มาก เดี๋ยวผมทำในคอมผมจะชี้ให้ดูอ่าชี้ให้ดูแล้วก็ฝากให้พวกเราดู อันนี้ในในรูปของ original ก่อนส่วนรูปจริงก็เอามาเปรียบเทียบมาดู อ่าเหมือนกันเดี๋ยวผมจะทำให้ดูรายละเอียดเหมือนกัน ตรงนี้เป็นเจ็ดเจ็ดก่อนนะ อ่าก็เป็นเจ็ดเลขเจ็ดนะ อ่าขยับขึ้นไปอีก ขยับขึ้นไปอีกหน่อยนึง ไอ้ตรงซ้ายมือของประกายไฟ ซ้ายมือของประกายไฟ เห็นไหม สีเห็นสีเทาไหมอยู่ตรงศอก อยู่ตรงศอกคนน่ะศอกทั้งสองข้างอยู่ระหว่างศอกทั้งสองคนที่หันหน้ามาน่ะ สีเทา สีเทา ที่เป็นเงาเงาน่ะ ตรงศอกน่ะ นั่นเป็นเลขเจ็ดเหมือนกัน เป็นเลขเจ็ดเหมือนกัน อ่ามีเจ็ดนะเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือเจ็ดนะชัดๆนะ อ่าสองจุดแล้วเจ็ดเหมือนกัน เป็นเลขเจ็ดทั้งสามตัว อ่าแล้วก็ อันนี้คือคือชัดนะอันนี้คือชัดมาก แล้วก็ย้ายมาตรงคนแรกคนเจาะเนี่ยจอเจาะเนี่ยเจาะก็เจ็ดอยู่แล้วนะตามตามคือพูดให้มัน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 รื่นหูอ่ะมันมันคล้ายอ่ะ อ่า ก็จะเป็น อ่าดูตรง อ่าเห็นไหมเห็นแป้นข้างหน้าไหมที่เป็นสีเทาอ่ะเป็นแป้นอ่ะ อยู่ข้างหน้าคนเจาะ อ่าเป็นแป้น อ่าดูแป้นก่อนแป้นเราก็มองมองเป็นเลขเจ็ดเห็นไหม อ่าสีเทาๆดำๆอ่ะ อ่าก็เป็นเลขเจ็ด ก็ประมาณนี้เพราะว่ารายละเอียด จะชี้ให้ดูก็เดี๋ยวจะสับสนเดี๋ยวจะลืมกันคือฝากไว้ก่อนประมาณนี้แหละที่พูดมาทั้งสี่ทั้งสามจุด ตัวเลขเป็นเจ็ดทั้งสี่ตัวเลขเห็นไหมมีเจ็ด เจ็ดอ่าตรงสีเทาเนี่ยเป็นเจ็ดเจ็ดนะแล้วก็เป็นขีดสีดำขวามือล่างสุดหัวมุม ก็เป็นเจ็ดเจ็ดเหมือนกัน อ่าก็ฝากไว้ว่า เด่นเจ็ดก่อนโดดเด่นเจ็ดก่อน อ่าสรุปเลขสี่ตัวมีมีเจ็ด อ่าได้เจ็ดมาตัวหนึ่งจะเบิ้ลเจ็ดหรือเปล่า เบิ้ลเจ็ดเจ็ดหรือเปล่าไม่รู้แต่ ฝากเจ็ดไว้ เนาะ อ่าโอเคพอประมาณแค่นี้ก่อน อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะจะชี้รายละเอียดแล้วก็เอารูปจริงรูปอ่าที่เป็นในปกสลากอ่ะเอามาเปรียบเทียบให้พวกเราดูซึ่งซึ่ง ซึ่งจะชัดเจนมากกว่านี้เนาะ โอเคก็ขอบคุณ อ่าเพื่อนพวกพวกพวกเราที่เข้ามาดูมาชมมา ช่วยคอมเมนต์มาช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ก็ จะกดแชร์ไปให้ ญาติพี่น้องให้เพื่อนในกลุ่มในอะไรก็ ยินดีก็ไม่ว่ากันเนาะ แล้วก็ยินดีกับเพื่อนพวกเราที่ถูกหวยด้วย อ่ายินดีเป็นอย่างมาก ก็หวังว่างวดนี้พวกเราจะโชคดี อีกและก็โชคดีต่อๆไป อ่าคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ